พามาดูคันจริงของ JAECOO 5 EV นะคะ คันที่อยู่ข้างๆคือรุ่นท็อปเลยนะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 599,900 บาท ด้านหน้านะคะ เขาจะมีเขียนว่า JAECOO ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นกล้องซึ่งตัวท็อปจะได้กล้อง 540 องศาเลยกระจังหน้าคือค่อนข้างเท่นะคะจะมีทั้งหมดด้วยกันให้เลือก 4 สีเลยก็คือสีขาว สีดำสองสีนี้จะได้ในรุ่นเริ่มต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาว สีดำ สีเขียว แล้วก็สีเทา สีนี้สามารถเลือกได้เลยในรุ่นท็อป ล้อคันนี้จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ช่องชาร์จจะอยู่ที่ด้านขวาหน้าปึ๊บเป็นแบบเปิดไฟฟ้าด้วยนะ คันนี้นะคะ ชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งไกล 400 กิโลเมตรแบบมาตรฐาน WLTP เลย เวลาจะปิดคือไม่ต้องดันตรงนี้นะ กดปุ่มตรงนี้ปึ๊บ แก๊กเดียวง่าย ตรงกระจกข้างมีกล้องแล้วก็จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำแบบนี้ มือจับประตูจะไม่ได้เรียบไปกับตัวรถนะ จะเป็นแบบมือจับสอดธรรมดาเลยแล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ คือกว้างประมาณนี้เลยถ้าเทียบกับตัวไอค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ ด้านหลังเขาจะเขียนว่า JAECOO ตัวใหญ่แบบนี้เลย กล้องเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างสูงเลย ด้านซ้ายนะคะ จะเขียนว่า J5 ด้านขวาจะเขียนว่า EV อย่างนี้เลย ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็คันนี้ปุ๊บ รุ่นท็อปนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าด้วย เก็บของได้ประมาณหนึ่งนะ อันนี้ยังไม่ได้พับเบาะนะ เปิดตรงนี้มาอีกปุ๊บมีช่องเก็บของให้อีกนิดหน่อยนะคะ ก็ด้านข้างมีเป็นแบบตะข่ายอย่างนี้ให้ด้วยนะ มีไฟ1จุดนะคะ อยู่ที่ด้านซ้าย ส่วนเวลาจะปิดคันนี้นะคะ ก็คือมากดที่ด้านขวาตรงนี้เป็นแบบไฟฟ้าใช่ไหมแล้วก็ปุ่มเดียวปุ๊บนี่ ปิดเลย ทุกคนว่าไงคันนี้ไอ้ว่าราคาดีมาก เดี๋ยวคลิปหน้าให้ปังพาไปดูภายในกัน